การรวมตัวกันของกลุ่มเกษตรกรนะคะในการเข้ายื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะให้ช่วยแก้ปัญหาราคาพืชผลข้าวโพดตกต่ำนะคะซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อำเภอแม่แจ่มค่ะเขาได้รวมตัวกันยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ช่วยเร่งติดตามแนวทางการแก้ปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายอุทัยบุญเทียมประธานเครือข่ายเกษตรกรอำเภอแม่แจ่มนำกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอให้ช่วยเร่งติดตามแนวทางการแก้ปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปัจจุบันมีราคาตกต่ำนะคะโดยที่ผ่านมาทางเครือข่ายก็ได้มีการเสนอให้ภาครัฐผลักดันนโยบายรับจำนำราคาที่คุ้มทุนและออกมาตรการชดเชยต้นทุนการผลิตค่ะไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 30 ไร่ต่อรายและห้ามนำเข้าหรือชะลอการนำเข้าจากต่างประเทศตั้งแต่เดือนกันยายน 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 ค่ะรวมถึงให้มีการตรวจสอบการหัวราคาการตรวจสอบสต็อกพร้อมขอให้รัฐบาลกำหนดราคาประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขั้นต่ำณความชื้นไม่ต่ำกว่าร้อยละ 14.5 นะคะในราคากิโลกรัมละ 12 บาท 86 สตางค์ณจุดรับซื้อค่ะ
ซึ่งขณะนี้เกษตรกรยังประสบปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำนะครับ ราคาขายในปัจจุบันอยู่ที่ 4 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม สวนทางกับราคาต้นทุนที่สูงถึง 12 บาทต่อกิโลกรัมครับ พร้อมทวงถามความคืบหน้าการดำเนินงานและการประกาศว่า หากไม่มีความคืบหน้ากลุ่มผู้ชุมนุมจะปักหลักค้างแรมที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ และพร้อมยกระดับการชุมนุมให้ใหญ่ขึ้น โดยนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้รับหนังสือร้องเรียนด้วยตนเอง และก็รับปากครับว่า ข้อเสนอทั้งหมดที่เกษตรกรเสนอมาจะถูกนำเรื่องส่งไปยังผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้พิจารณา ส่วนในระดับพื้นที่ก็พร้อมที่จะตัดสินใจทันทีนะครับ จากนั้นได้เชิญผู้แทนกลุ่มเกษตรกรและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไปหารือแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันที่ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ เรื่องของราคาข้าวโพด